ก้าวทันปัญหาสายตาโดยหอแว่น หอแว่น คุณภาพสายตาคือคุณภาพชีวิต
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการแก้ไขปัญหาสายตายาวสูงอายุกับเลนส์ progressive ในสัปดาห์ก่อนเราทราบกันแล้วครับว่าเลนส์ progressive นั้นมีหลายรุ่น หลายเทคโนโลยี และคุณภาพในการแก้ไขปัญหาสายตาที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นการเลือกรุ่นเลนส์ progressive ให้เหมาะสมกับปัญหาสายตาจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากเลือกผิดประเภท ประสิทธิภาพในการใช้งานของเลนส์ progressive ก็จะลดลง หรืออาจส่งผลจนไม่สามารถใช้งานได้ แน่นอนครับในการที่จะเลือกเลนส์ progressive ให้เหมาะสม จึงจำเป็นจะต้องปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านเลนส์ progressive โดยเฉพาะ ความแตกต่างของเลนส์ progressive นั้นจะเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาสายตา คุณภาพในการมองผ่านเลนส์และค่าต่างๆ ที่เป็นปัจจัยในการมองเห็น รวมไปถึงการออกแบบให้ตรงกับกรอบแว่นและลักษณะต่างๆ ของการใช้ชีวิตประจำวัน แน่นอนครับเลนส์ progressive ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ย่อมแก้ไขปัญหาสายตาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า จึงส่งผลให้เลนส์ progressive นั้นมีหลากหลายราคา ตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาแพง ดังนั้นเราจึงแบ่งกลุ่มของเลนส์ progressive ได้เป็น 3 กลุ่ม เพื่อให้ครอบคลุมทั้งเทคโนโลยีการผลิต และประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสายตา กลุ่มที่ 1 กลุ่มคลาสสิก กลุ่มคลาสสิกคือเลนส์ progressive ที่ผลิตมาจากเทคโนโลยีเก่า ซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสายตาได้ไม่หลากหลาย กลุ่มนี้จึงมีราคาค่อนข้างถูกในท้องตลาด กลุ่มที่ 2 เราเรียกว่ากลุ่มพรีเมียม กลุ่มพรีเมียมคือเลนส์ progressive ที่ผลิตมาจากเทคโนโลยีที่พัฒนามาจากกลุ่มคลาสสิกเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสายตาให้สูงขึ้น จึงจะมีราคาสูงกว่ากลุ่มคลาสสิกขึ้นมา กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม Elite กลุ่ม Elite เป็นเลนส์ progressive ที่ผลิตมาจากเทคโนโลยีล่าสุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน สามารถแก้ไขปัญหาสายตาได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถออกแบบให้ตรงกับความต้องการการใช้งานของแต่ละบุคคลได้อย่างเหมาะสม การเลือกใช้งานเลนส์ progressive จะขึ้นอยู่กับค่าสายตาและลักษณะการใช้งานของเรา เพื่อให้ใช้เลนส์ progressive ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป และในข้างหน้าเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเลนส์ progressive กลุ่มไหนดีและเหมาะสมกับเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สอบถามหรือปรึกษาความรู้เรื่องเลนส์ progressive กับผู้เชี่ยวชาญได้ที่หอแว่นทุกสาขาไม่มีค่าใช้จ่าย หอแว่น คุณภาพสายตาคือคุณภาพชีวิต